คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง FC ตามต่อแนวทางเลขโค้งสุดท้ายของพอเซียนหนองคายได้อครับผม พร้อมกับไป อัปเดตอาการของพอเซียนหนองคายพร้อมนะพี่น้องเนาะเพราะว่า อาทิตย์ก่อนนั้นก็คือ พอเซียนหนองคาย บ่สำบายครับผมกับไปผ่าตัดไส้ติ่งมาครับผมตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่บ้านอยู่ครับผมมื้อนี้จะพาพี่น้อง FC ไปตามต่อโค้งสรุปโค้งสุดท้ายว่าพอเซียนหนองคาย เน้นย้ำตัวใดครับผม2ตัว3ตัวนะพี่น้องเนาะเพื่อได้โชว์ได้ลาบน้ำกันได้ครับผมกับวันที่1กรกฎาคม ก่อนจะเบิ่งแนวทางตัวเลขของพอเซียนหนองคายแอดมินกับมาแชร์ก็ขอขอบพระคุณพอได้ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ ลูกกับหลานเนาะพี่น้องเนาะส่งต่อพี่น้อง FC เพื่อได้โชว์ได้ลาบน้ำกันครับผม ครับก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาแชร์ในเด้อครับผม ไป รับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายของพอเซียนหนองคายกันเลยครับ พ่อครับแอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีพอเซียนหนองคายครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับพ่อก็มาถามข่าวพอนำหน่อยครับผมเป็นยังไงเนาะครับผมตอนนี้อาการ
ก็ ไข้แหน่ขึ้นอยู่ดอกกำลังกินข้าวกินกำลังซ้ำเด็กน้อยหัดย่างหั่นน่ะ
โอ้ ก็ยังเจ็บแผลอยู่บ่ครับหรือจังได
มันก็เจ็บตรงบริเวณเราไปล้างแต่ว่าไปตัดไหมมานั่นล่ะ
อ๋อแผลเริ่มติดแล้วบ่ครับผม
ติดแล้วแต่เขาก็นัดไปอีกเดือนหน้าไปเบิ่งแผลวันที่24เดือนหน้า
24เดือนหน้าครับผม
ไปเบิ่งแผลไปเช็กแผลว่ามัน มีอักเสบบ่
ครับ
ว่ามื้อ24บางอย่างก็ไปตัดไหมมาแล้ว
อ๋อวันศุกร์เมื่อกี้นี่ครับผม
แม่น
ครับตัดไหมเรียบร้อยครับ
ว่าสิลองมันไปเข้ากะแลงเบิ่งมื้ออื่นมัน บ่ไหวเว้ย อยู่บ้านเช่าเนาะ
อ๋อครับผม
เราก็ต้องมันบ่มีเงินบ่มีผู้ หาช่วยเด้ลูกก็ ไป แต่มันเนาะเราก็
ครับ
ส่ำหาเลี้ยงเจ้าของล่ะไป
โอ้พอยังจะไปเฮ็ดงานเลยบ่ครับผม
ไปแล้วมื้ออื่นต้องไปเข้ากะแลงลองมึงบ่ต้องต่อ
อ๋อ8 ชั่วโมง
เออบ่แม่นแล้ว12ตัว
ครับ โอ้ 12
มันจะ8 จัง เออมันบ่แม่นอั่นผู้รับเหมาเนาะ หรือรปภ
ครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นโอในตัวบ่ครับพ่อ
มันก็ เออในตัว
ครับ
อันนี้บอกอันพอบอกเพิ่นย้ายจุดนำ
อืม
แผลหายจังขึ้นมาเพราะว่าจุดเจ้าของมันตรวจ ทุก2 ชั่วโมงมันยังดู
ครับ
ก็เลยเอาขาเดียวก็ดีก็บ่ได้อีหยังซั่นดอก
คุยกับอันทางเจ้าของเพิ่นหรือเปล่าครับ
คุยแล้วไปเคลียร์แล้วคุยกับผบ.เรียบร้อยแล้ว
อ๋อก็ เบิ่งดีๆเด้อพอก็ถ้าบ่ไหวก็จัง <laughs> คือว่าเนาะพอเนาะก็เว้ายากคือว่าล่ะครับ
เดี๋ยวจัง มันเว้ายากก็ยังว่าเงินค้ำก็บ่มีเดี๋ยวก็งวดรถงวดลาอีก
โอ้งวดวันที่1กรกฎาคมนี่ขอให้โดนเด้อครับพี่น้อง เลขของพ่อเซียนหนองคาย
จังว่าสิพาไปซะมันไปบ่พ้นเด้บ่พ้นแปดดอก
ครับวิ่งบนล่าง8กับ0ยังมั่นคงคือเก่าบ่ครับ
มันคงคือเก่าว่าสิมาทั้งคู่พุ่นล่ะ
โอ้
แต่ว่าเบิ่งแล้ว
ครับ
แม่นบ่จับคู่กันก็สิแยกทางกันเด้อ
แยกทางไปลงล่างบ่ครับ
บนล่างนี่แหละมันสิเป็นอยู่บนล่างคันแม่นบ่จับคู่มาเป็น80นะ
บนล่างตรง ครับผม
สมมุติว่า ล่างนี่เป็น81จังซี้
ครับ
ข้างบนนี่ อาจจะเป็น0หยังก็ได้จังซี้นะ
ครับคือว่าต้องติดทั้งสองตัวเลย
แม่นคิดว่า
ครับ 8กับ0
มั่นใจคัก
ครับ ตอนนี้ก็มีบนรางพอขีดเส้นใต้ให้อันนี้ทบทวนคลิปแรกแล้วครับผมคือ80กับ03ครับผม
ว่ามันสิซื้อได้บ่เลขมันสิพาหนีจากแปดมันหนีบ่ได้ดอก
ครับน้ำเชี่ยที่บอกก็พอนอกรอบเนาะว่าสิพาที่จาก8
เออมันหนีบ่ได้ดอก8กับ0มันวนเวียนวนเวียนสิหนีไปไส
ก็ยังเป็นเลขตัวเก่าอยู่เด้อครับผมแต่ว่าเห็นพอว่าจะ จับเลขอีกตัวหนึ่งให้บ่ครับ
แต่ว่าก็อยากจับอยู่ดอกมันคือสิบ่แม่นดอกเดี๋ยวเบิ่งแล้วเอาเลขอันในห้องล็อกของเรานี่ล่ะ
อืม
สิจับตัว จักสองคู่พอเอาฟันไปเลย ผิดถูกก็อย่ามันเนาะ
ครับผม ครับผม แต่ว่า
มันก็
ก็อย่าถิ่มชุดเก่า
อย่าถิ่มชุดเก่าครับ
ครับผม
แต่ว่า ตัวนี้คิดว่ามาแน่นอนเลยเพราะว่าเบิ่งตาม สูตรที่ว่าเอามาจากเขานี่เปรียบเทียบห้อยเก่ามัน
ครับผม
มันสิเป็นเลขตัวนี้ตัวนี้นะเฮาเบิ่งอยู่นี่นั่งเบิ่งอยู่
ครับ
แต่ว่าคันสิไปฟันบนล่างกับบ่ทันกล้าเด้อแต่ว่าสิจับให้สองคู่ จับให้สองคู่คือบนล่างไว้เลย
ครับผม
บัดนี้ก็สิ เอาแค่ตัวนี้เฮาบ่ได้จับคู่นี่ 63
63เลขในตาราง
กับ 18เท่านั้นล่ะฟันไปเลย
โอ้ยังเป็น18ยังตัวเก่าอยู่ ครับ
เพราะว่าเบิ่งห้อยที่ว่ามันออกมาบางอย่างนั่นเอียง92เอียงหั่นน่ะมันสิอยู่หม้องเก่า
โอ้63 92
นั่นแหละ
ครับผม แต่ว่าก็จะถิ่มเลขในตารางได้ครับพี่น้อง หลัง
18นี่ค่อนข้างสิมาแฮงกว่าหมู่นะคิดว่านะ
ครับผม18
เพราะว่าเฮาคันเฮาไปจับหลายมันก็สิหนีจากของเก่ามันสิแบบว่าไปเพิ่มตัวเลข
แม่นอยู่ครับผม
FC เพิ่นก็สิบ่ไหว
ตอนนี้พอเพิ่มมาแค่
เฮาก็หาช่องแคบๆแคบๆให้
ครับ 63
แต่ว่า8นี่จังได๋ก็บ่หนีดอก8กับ6นี่บ่หนีแน่นอน
ฟังไปได้อครับผม
เฮาก็นี่แหละ เน้นๆเลย63กับ81เท่านั้นตัวเน้นนะเน้นไปเลย
ครับ ตัวเน้น ของเก่าอย่าถิ่มนะครับผม
แม่นติดไปนำหนักเบาหั่นล่ะ
ครับ 3ตัวกับ680 681นะครับผมคลิปแรก
นั่นแหละ เพราะว่า
ครับ
จับให้คลิปแรกก็จักสิซื้อได้บ่ได้บุมันก็ไปชนกันคักโพด เนาะ
ครับ โอ้พอให้ตั้งแต่ต้นงวดอยู่เด้อครับผมพอเซียนหนองคายนี่ครับ
อันมา 6 ประมาณ68พอซื้อได้บ่หั่น
68บ่ครับ
ติดไว้นำแนวมันมีตัวมักหลายตัวอยู่แต่ว่าคันสิไปขีดเส้นใต้หลายมันก็สิหลายตัว
ครับผม
ให้เพิ่นเลือกเอาเนาะ
ครับ เลือกเอาเด้อครับผม
เพราะว่า มาเฮามาไต่ตองเบิ่งแล้วว่า63นี่มีเปอร์เซ็นต์มากก่อน68กับ81นี่ล่ะ
ครับ
ที่มามื้อนี้ก็คือฟันให้สองหาง
แห้งๆกับ63เลยครับผม
แม่น
ครับ
นี่ล่ะมัก
มัก คือว่า มักในตารางเนี่ยแหละครับพี่น้องเลขในตารางเนี่ยพอประทิมแล้วครับผม
บ่ถิ่มมื้อนี้ก็มานั่งวิเคราะห์เบิดมื้อ
680 ครับผม371นี่ครับผม จะว่าแต่ว่าจิ ไป มุมใดใส่มุมใดนี่แหละครับผมปัญหาครับผมเนาะว่า
นั่นแหละ อันจำได้บ่งวดมันออกอัน860น่ะ
ครับผม
นั่นแหละย่านตัวนี้มาเต็มๆเลยนะ
นี่พ่อจับให้อยู่นี่
ย่านคือน้ำตัวนี้น้ำนี่เดี๋ยวนี้
ครับ
แต่ว่าซื้อไว้โลดอันอย่าถิ่มซื้อนักเบาเอาพี่น้องอย่าไปเลือกบางเทื่อ
พอกับมันย้ำให้แล้วเด้อครับผม
น้ำเสียให้ว่าผ้าหนีสิผ้าหนีไปเลยบ่ไปบ่หวีดดอก
ไปว่าวิเตอร์ครับผม ถ้าจับหลายกว่านี้ก็สิหลายไปเนาะพ่อเนาะมันก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ
เพราะว่าเฮา แม่นมันก็พิจารณาในตารางน่ะมาแน่นอน
ครับ
เพราะว่าพ่อมานั่งเบิ่งกับสูตรของสายเขมรเพิ่นอันเดียวกันเลย
สายเขมิ้น
ปนอยู่ในหันล่ะ
ครับ ปนอยู่ในหัน
เปรียบเทียบเทียบกันมันเข้ากันของเรามันเข้ามาเป็น10กว่างวดแล้ว
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างดิ
มันก็คือเป็นชุดนี้เนาะพอเนาะที่พอจับให้
แม่นแม่นปนเปกันเลยมันเข้ากันเลยก็เลยว่าเอ้า ก็สันสิก็มากล้าฟัน63กับ18บ่
ครับผม
นี่ล่ะคิดว่าหางนี่แหละ
อ๋อ ประมาณนี้เด้อครับผม ครับก็พิจารณาเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
ครับ ครับก็ขอบคุณพอเด้อครับผมจังใดก็ขอให้เข้าเด้องวดนี้พี่น้อง FC
ครับ ไปจังว่า
รวมทั้งเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์น้ำเนาะรวมทั้งพอน้ำเนาะครับผม
ครับครับครับ
ครับเป็นโชว์เป็นลาวน้ำกันหมดครับผม
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณพอเส้นน้องค่ายเด้อครับผมก็ขอให้หายวันหายคืนนะครับผม ขึ้นมาเป็นปกติ
ครับครับครับ
ครับ แนวใด อันไล่ๆก็ให้ผ่านไปเนาะพอเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้ครับผม
ครับครับครับ ครับครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิรบกวนเวลาพักผ่อนพอส่ำนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้มาเลยเด้อครับผมสำหรับ ตัวฟันธงเน้นๆเนาะครับเนาะกับพอเส้นน้องค่ายก็คือ63กับ18ได้ครับผม แต่ว่าก็จะถิ่มชุดเก่าเด้อครับผมก็คือ80 83แล้วก็03 07 86ครับผมครับเป็นเลข6หางเนาะพี่น้องเนาะ และพอก็ยังเป็นห่วงเลขตัวนี้อยู่เด้อครับผมก็ติดไว้แน่ก็คือ680 681เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้อง FC ของเก่ามาเชียร์สุขุสุคน ถูกหวยแล้วเงินไปทำกันเด้อครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม65สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ